สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Choice BB Gun Shop วันนี้นะครับ จะเอาเจ้าตัว kwc เนี่ยมาทดสอบกับเป้าที่มีขนาดเล็กกว่าฝาขวดน้ำนะครับ พอดีว่ามี เอ่อแฟนเพจนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามในช่องเนี่ยหลายท่านอยากให้เล็งเป้าที่เล็กกว่านี้นะครับ ก็คราวนี้ก็เลยจะเป็นไม้ไอติมนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าสามารถยิงได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ ระยะประมาณ ห้าถึงหก เมตรเหมือนเดิมนะครับ มาลองกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวไปหยิบผลงานมาให้ดูนะครับ สักครู่หนึ่ง สักครู่นะครับ นี่ครับไม้ติมที่เราเพิ่งยิงไปเมื่อสักครู่นี้ เห็นไหมครับ ก็ เนื้อเข้ากล้องไม่โฟกัสนะครับ สักครู่นึง โอเค นี่นะครับ แตกเลยนะครับ ไม้ติม นี่ครับ แตกเลยนะครับ ส่วนอันนึง น่าจะไม่ไม่แตกนะครับอันนี้ ก็ถือว่ายิงได้นะครับ ถ้า เล็งค่อนข้างประณีตก็จะยิงค่อนข้างง่ายนะครับตัวนี้ ถ้าสนใจนะครับ kwc หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ตอนนี้ยังมีของนะครับ งานดียิงแรงนะครับตัวนี้ ถือว่าโอเคทีเดียวจบเลยนะครับสำหรับปืนอัดลม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจแล้วก็ช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ แล้วก็คลิปใหม่ๆที่จะ review กันครับ อยากให้ยิงอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ